สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาใส่ ยางยืด เอวกางเกงนะคะ ยางยืดเอวกางเกง และวิธีการคำนวณการตัดยางนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเลาะขอบออกก่อนให้เรียบร้อยนะคะ เลาะออกมาก็จะประมาณนี้ ทีนี้ บางท่านนะคะ เป็นมือใหม่ที่หัด ที่จะซ่อมผ้าหรือว่าจะทำใส่เองอาจจะยังไม่รู้ว่า วิธีการลดขนาดของยางเนี่ยเราจะ ลดเท่าไหร่หรือว่าเราจะตัดยางเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกนะคะ วิธีการลดยางหรือว่าการที่เราจะตัดยางนะคะ ถ้าเป็นของร้านเรานะคะ เราจะลดจากเอวจริงของลูกค้านะคะ ตัวนี้เอวจริงของลูกค้าสามสิบสองนิ้วนะคะ เราก็ลดออก สองนิ้วถึงสามนิ้วนะคะ เราไม่ใช่ลดจากตัวกางเกงนะ ตัวกางเกงเนี่ยมันใหญ่นะคะ แต่เราจะลดจากเอวจริง เอวจริงสามสิบสองเราจะตัดยาง สามสอง เหลือสามสิบนะคะ ถ้าเหลือยี่สิบเก้าก็ก็ได้ แต่บางทีก็จะแน่นไปต้องถามลูกค้าด้วยนะ ทบยางมาแบบนี้ ทบยางเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็วัดออกไป สิบห้านิ้วก็จะได้สามสิบนิ้วนะคะ ตัดครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ แบ่งครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็คือลบสองนิ้วจากเอวจริง แต่ถ้าเราจะลบสามนิ้วจากเอวจริงก็จะเหลือยี่สิบเก้านะคะ เราตัดยี่สิบเก้าก็ได้นะคะ เพราะว่ายางมันใหญ่เนาะ ตัดเท่านี้เลยนะคะ ได้ยางมาแล้วเราก็จะทำยางให้เป็นวงกลม แล้วเราก็จะต่อยาง เราจะไม่ถอยหลังเอานะคะ เพราะว่าถอยหลังเอาบางทีได้ชอบขาดก็เลยจะใช้หมุนเอานะเวลาต่อยางนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ตีนผีข้างเดียวแบบนี้นะคะ ข้างไหนก็ได้ที่เพื่อนๆมีเนาะ แต่ของช่างมีข้างนี้นะคะ เปลี่ยนปกติ เวลาเราเย็บยางสุดแล้วเราจะดึงยางด้านนี้นะคะ เราจะไม่ดึงด้านหน้าจักรนะคะ เราจะดึงด้านหลังแบบนี้ ข้างเดียวนะคะเขาจะไม่เหยียบ เย็บไปบนยางนะคะเขาจะชนยางพอดีถ้าหากว่าเราใช้ตีนผีธรรมดาเนี่ยเขาจะเย็บไปบนยางแล้วเราจะดึงยางไม่ได้ เย็บเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ยี่สิบเก้า ยังจะเกินไปนิดๆอีกนะเกือบถึงสามสิบนะแต่ลูกค้าเนี่ยเอวจริงสามสิบสองนะคะ ตัวนี้เราลด สามนิ้ว ลดจากเอวจริง ตัวนี้เราจะไม่เย็บทับเส้นยางเหมือนเดิมให้ลูกค้านะคะเราจะย้ำแค่ช่วงตะเข็บ เพื่อที่เวลาลูกค้าดึงใส่ยางจะได้ไม่พลิกแล้วก็ไม่บิด เราจัดระเบียบยางให้ย่น พอดีรอบๆตัวแล้วเราก็ย้ำตามจุดต่างๆสี่จุดนะคะชิ้นหน้าชิ้นหลังชิ้นข้าง แค่นี้ก็ ยางเขาก็จะไม่ไม่บิดไม่พลิกเวลา เขาดึงใส่หรือว่าเขาเอาไปซักนะคะ ดึงใส่ถอดออกก็จะไม่บิด เสร็จแล้วจ้าก็จะได้ประมาณนี้จ้า